ดีค่ะ สัปดาห์นี้เจอกับคุณครูปลานะคะ วันนี้จะพาเด็กๆ ไปร้องเพลงวันเข้าพรรษาพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย วันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำ วันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำ เดือนแปดน้องเอ้ยแรมหนึ่งค่ำ เดือนแปดน้องเอ้ยแรมหนึ่งค่ำ พระสงฆ์ประจำอยู่ที่วัดทุกคืน พอครบ 3 เดือนท่านก็ไม่ฝ่าฝืน ไปค้างที่อื่นท่านผิดศีลเอ่ย เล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  เด็กๆ คะ วันเข้าพรรษาเด็กๆ ไปทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง อย่าลืมถ่ายรูปกิจกรรมวันเข้าพรรษาที่เด็กๆ ทำร่วมกับครอบครัว มาส่งในไลน์กลุ่ม เพื่อให้คุณครูได้รู้บ้างนะคะว่าปิดไปหลายๆ วัน